นี่บ้านลุงผู้ใหญ่ทำอะไรทานกันละนั่น กลิ่นหอมโชยมา น่ารับประทานจริงๆ ข้าขอนั่งด้วยคนได้ไหมลุง
มาสิ นี่เมนูของยาย แกทำยำหลายอย่างเลยละ มีหลายยำเลยนา
โอ้โห มียำอะไรบ้างล่ะ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยลุง ยำอันเดียวกันไหมเนี่ย แซ่บบอลุง
ฮ่าฮ่าฮ่าคนละยำ ยำคนละอย่าง หลายจานก็หลายยำนะไอ้จอย อร่อยจนสดน้ำยำเกลี้ยงเลยละ
ทำยำหลายอย่างแบบนี้ ยายแกต้องขยันทำน้ำยำมากๆเลยสินะลุง
ไม่ได้ทำเองหรอก ยายแกใช้น้ำยำสองสหาย ตราแซบบอ นี่ยังไงล่ะ น้ำยำสองสหาย ตราแซบบอ ใครทำก็อร่อย ฮ่าฮ่าใช่แล้วครับ น้ำยำสองสหาย ตราแซบบอ ทำยำง่ายๆ ใครยำก็อร่อย จะเป็นยำปูม้ายำขนมจีน ยำวุ้นเส้น ยำไข่เค็ม ยำปลาทู ยำหมูยอ ยำไข่เยี่ยวม้า ยำตีนไก่ ยำกุ้งทะเลสด ยำหอยแครง ยำปลาช่อน หรือจะเป็นอาหารประเภทยำชนิดใด ก็อร็ดอร่อยด้วยน้ำยำสองสหาย ตราแซบบอ แซบแน่นอนนะครับ